สวัสดีครับ นี่คือเหรียญพระครูประกำ เหรียญพระครูประกำ รุ่นแรก ที่วัดป่าอาเจียงได้ สร้างขึ้นมาและปลุกเสก พศ ประมาณ สี่สิบกว่าแล้ว เป็น หลวงปู่หงษ์ หลวงปู่ฤทธิ์ หลวงปู่หลวงปู่ดุล หลวงปู่เจียม ปลุกเสกนะครับ เอามาให้ชม เป็นเหรียญรุ่นแรก เนื้อสวยงามมากครับ สวยสวยงาม